สวัสดีครับพี่น้องแฟนหมอลำสุผู้สุคน สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามช่องแท็กซี่ สุวรรณภูมิอยู่ในขณะนี้พุ้นนะ <laughs> สวัสดีพี่น้อง FC หมอลำเพชรลำเพลิน สวัสดี FC อีหล่าน้อยน้องหมิวณัฐพรเพชรลำเพลิน อันบ่หลายปานใด <laughs> เอาเป็นว่าสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทั่วโลกเลยเนาะ <laughs> กะคลิปนี้กะมาคุยเรื่องความม่วนมาคุยสบายๆตามสไตล์ข่อยเหมือนเดิมพี่น้อง เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนคือเก่า <laughs> เมื่อคืนนี้คืนวันที่ 7 กันยายน 2567 พี่น้องหลายๆคนอาจจะยังบ่ฮู้หรือว่าฮู้ <laughs> ฮู้ไปแล้ว <laughs> เบิ่งไปแล้ว คือเมื่อคืนนี้ทางมหาลัยขอนแก่นเพิ่นได้จัดคอนเสิร์ตมหกรรมการกุศลอันยิ่งใหญ่และใหญ่ยิ่งขึ้นที่มหาลัยขอนแก่นนั่นนะ เพื่อหาทุนช่วยเหลือผู้เป็นโรคฮีทสโตรกบ่ หรือว่าหาทุนซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ อันนี้ข้อยก็เว้าตามภาษาทางการแพทย์เพิ่นเนาะ ข้อยจื่อเอามาเว้า <laughs> เป็นหยังคือว่าเป็นงานมหกรรมคอนเสิร์ตการกุศลอันยิ่งใหญ่และใหญ่ยิ่งอะนะ เพราะว่าหมอลำ 20 คณะทั่วภาคอีสานพี่น้อง มาโฮมตัวกัน มาโฮมน้ำใจกัน มาตุ้มมาโฮม หาเงินช่วยเหลือซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยเหลือผู้เป็นโรคฮีทสโตรกนะ หนึ่งในนั้นก็คือหมอลำเพชรลำเพลิน สุดยอดหมอลำเพลินภาคอีสานพี่น้อง นำทีมโดยแม่พรอภิรดี หมอลำเพชรลำเพลินเมื่อคืนนี้เพิ่นได้รับเกียรติได้ไปร่วมคอนเสิร์ตการกุศลครั้งนี้พี่น้อง และก็มีโอกาสได้รับเกียรติบัตรในงานนะ ทางมหาลัยขอนแก่นเพิ่นมอบให้หมอลำทุกคณะ แต่ว่าตัวแทนของหมอลำเพชรลำเพลินนั่นคือแม่พร เพิ่นเป็นผู้รับเกียรติบัตรในครั้งนี้หรือว่าเทื่อนี้นะ เดี๋ยวข้อยสิพาไปเบิ่งกันการรับเกียรติบัตรของหมอลำ 20 คณะทั่วภาคอีสานพี่น้องว่าสิยิ่งใหญ่ยิ่งขนาดใด ไปเบิ่งกันเลย
เกินร้อย หมอลำขวัญใจแฟนๆ หนูพานวิเศษศิลป์ สาวน้อยเพชรบ้านแพง อีสานนครศิลป์
สิยาวโพด
บัวริมบึง ซานเล้าบันเทิงศิลป์ อีสานนครศิลป์ เน่งเพชรเมืองชัย ภัทรลำเพลิน เสียงอีสาน ศิลปินภูไทย เสียง 2 3 ปฐมบันเทิงศิลป์ รัตนศิลป์ ตาระเบียบวาทศิลป์
ลำดับต่อไปครับ ขอเรียนเชิญตัวแทนจากคณะหมอลำใจเกินร้อยครับ เรียนเชิญตัวแทนจากหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เป็นผู้แทนนะครับ พ่อเอะนะครับรับแทนครับ หมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ลำดับต่อไปครับ ขอเรียนเชิญตัวแทนจากคณะซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับ เรียนเชิญตัวแทนจากคณะเสียงกังวานครับ เรียนเชิญตัวแทนจากคณะหนูพานวิเศษศิลป์ครับ เรียนเชิญตัวแทนจากหมอลำคณะเสียงอีสานครับ เรียนเชิญตัวแทนจากหมอลำคณะพัดลำเพลินครับ เรียนเชิญตัวแทนจากคณะ213ครับ เรียนเชิญตัวแทนจากคณะเพชรลำเพลินครับ เรียนเชิญตัวแทนจากคณะหมอลำขวัญใจแฟนครับ เรียนเชิญตัวแทนจากคณะหมอลำคณะบัวริมบึงครับ เรียนเชิญตัวแทนจากหมอลำคณะหมอลำอีสานออนซอนศิลป์ครับ และนี่คือตัวแทนนะครับ รวมไปถึงหัวหน้าหมอลำจากทุกคณะที่ได้มาร่วมงานกับเราในวันนี้ครับ ลำดับต่อไปครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ร่วม
เชิญเลยครับ คณะเพชรลำเพลินครับ หมอลำจากเมืองมหาสารคาม นำทีมโดยพี่พรพิรดีนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็แมนจักรพันธ์ครับ สวดๆ แน่
แสงจันทร์ฉายส่อง สะท้อนใจน้องให้ฮ่ำไห้ ผู้บ่าวเมืองหนองคาย อ้ายสั่งลืมน้องได้ นัดกันปีนี้ สิมาพ้อเบิ่งบั้งไฟ พญานาคฝากหัวใจไว้ อ้ายสั่งลืมไหล ปล่อยให้น้องรอ ออกพรรษาว่าสิมาพ้อ ปล่อยให้น้องรอ บ่เห็นฮอดไง
อย่าลืมร่วมบุญกันนะครับ รางวัลน้ำใจที่ได้ในวันนี้ก็จะมอบให้กับโรงพยาบาลทุกบาท
ใช่ค่ะ
ทุกสตางค์เลย เอาบุญนำกันพี่น้อง
นับมื้อถ้าออกพรรษาสิมาพ้ออ้าย คนเคยฝากหัวใจ บุญพ้อปะใสในวันสงกรานต์ เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นาน อ้ายพาไปนั่งหน้าฮ้าน เบิ่งหมอลำที่วัดโพธิ์ชัย ก็บอกกันไปให้มาเจอมื้อออกพรรษา จากวันนั้นเป็นต้นมา ได้คุยกับอ้ายทางเฟซทางไลน์ ขอหาทุกวันจนน้องนั้นได้ฮักปักใจ ใกล้มื้อบัดมาเงียบหายหรือว่าอ้ายนั้นลืมยัง
โอ้ย
น้องตั้งตารอ นัดพ้อมื้อออกพรรษา เป็นหยังอ้ายจะบ่มา ตัวให้ท่าอยู่ลองลอ ผู้สาวปากคาคืนนี้หัวใจหม่นหมอง นั่งเบิ่งบั้ง ไฟพญานาคแล้วน้ำตานอง บั้งไฟขึ้นเสียงคนโห่ร้อง แต่ตัวน้องนั่งนองน้ำตา
เสียงดังๆ เลยจ้า จกเด้อ จกเด้อ
อ้ายบ่มาเพราะตั้งใจมาหลอก อ้ายบ่มาเพราะตั้งใจมาหลอก เป็นหยังบ่บอกให้น้องคอยตั้งท่า ตั๋วให้ฮักบ่ตั๋วให้น้องท่า ตั๋วให้ฮักบ่ตั๋วให้น้องท่า บ่มาจ่อยบ่พ้นพิสัย อ้ายจบกันไปแบบไม่มีคำลา ขอเช็ดน้ำตา หน้าแสงบั้งไฟปิดเพลงในใจเมื่อออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา ริมฝั่งแม่โขง เอาฟ้อนมา
ไหนวันนี้ใครโสดยกมือสูงๆ ได้ไหมจ๊ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาร่วมงานคอนเสิร์ตการกุศลของศิลปินหมอลำหลายคณะเลยนะเนี่ย จะเป็นนางเอกทั้งหมดเลยมั้งเนี่ย แต่คนสวยๆ
ยิ่งใหญ่แล้วก็ใหญ่ยิ่งอีหลีพี่น้อง เบิ่งแล้ว หมอลำ 20 คณะ รวมน้ำใจมาตุ้มมาโฮมกันอยู่ที่มหาลัยขอนแก่น <laughs> เพื่อหาทุนซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์นะ ซ่อยเหลือผู้ป่วยโรคฮีทสโตรกเพิ่นว่านะ มหาลัยเพิ่นว่าจั่งซี้ ข้อยก็ว่าตามเพิ่น <laughs> กะเพชรลำเพลินมันก็มีโอกาสได้ไปร่วมงานนี้พี่น้อง ลูกสาวหล้าข้อยก็ได้มีโอกาสไปร่วมงานการกุศลนำหมู่เพิ่นคือกัน แม่พรเพิ่นให้ลูกๆ เพิ่นไปติดตามไปหลายคนเติบ <laughs> นำโดยพระเอกเต้ อัธชัย พระเอกเล็ก ธนกิจ นางเอกฮาย ปนัดดา แล้วก็อีหล่าน้อย ลูกสาวหล้าข้อย น้องหมิว ณัฐพร เพชรลำเพลิน เจ้าของผลงานเพลงมื้อนั้นสิมีบ่ น้องเนเน่ น้องเนิร์ด เพชรลำเพลิน แล้วก็น้องนีน่า เพชรลำเพลิน ลูกสาวหล้าแม่พร เป็นงานการกุศลที่บ่เคยเห็นพี่น้อง บ่เคยเห็น เพราะว่าข้อยเกิดมาข้อยก็บ่เคยเห็นว่าสิมารวมตัวกันได้หลายขนาดนี้นะ ของหมอลำทั่วภาคอีสาน <laughs> ผู้ใดได้ซื้อบัตรเข้าไปเบิ่ง ผู้ใดได้บริจาคทุนซ่อยเหลืออุปกรณ์ทางการแพทย์นี่ คือว่าคุ้มขนาดเลย คุ้มมากๆ เลย เพราะว่าได้ทั้งม่วน ได้ทั้งกุศลนั่นนะ ได้ทั้งบุญทั้งกุศล ก็ขอให้ทุกท่านที่บริจาคทุน ขอให้หมอลำ 20 คณะ จงปังๆ มีงานตลอดปี 366 งานตลอดปีเลย <laughs> ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องบรรยากาศไอ้คอนเสิร์ต การกุศลอันยิ่งใหญ่อันใหญ่ยิ่งข้อยก็มาบรรยายให้ฟังในซ้ำนี้ <laughs> ก็ขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามาติดตามเข้ามาเบิ่งคลิปให้ คันผู้ใดมักคันผู้ใดชื่นชอบก็กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ช่องแท็กซี่ สุวรรณภูมิให้เด้อพี่น้อง บ่มีหยังหลายดอกคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ไปแบบสุดจุดปูดโลดเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าขอบคุณทุกท่านขอบคุณสุผู้สุคนเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ